ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในเดือนนี้พูดถึงเรื่องแก่ๆตายๆบุญกุศล เรื่องเน่าๆเสียๆทำไมจะพูดอย่างนั้นที่อาตมาพูดนี่เป็นกรรมฐานทั้งนั้นนะ เดี๋ยวจะหาว่าแหมไม่สอนกรรมฐานเลยเนี่ยกรรมฐานตัวจริงท่าน แต่ท่านไม่อยากฟัง ท่านอยากได้กรรมฐานแบบสวยงาม อยากได้นิพพานแบบสวยงามแต่พอพูดความจริงแล้วท่านสะอิดสะเอียนขยะแขยง นี่ไงกรรมฐาน ถ้าไม่เช่นนั้นอาตมาไม่พูดหรอกท่าน ก็หาอะไรสวยๆงามๆมาพูด ประโลมใจท่านทั้งหลายไปวันๆหนึ่งก็กลายเป็นอะไรเป็นธรรมะที่สวยงาม แต่ที่พูดนี่เป็นกรรมฐานบ้าง จำกันไว้บ้างอาจจะสะเทือนใจ ร้าวรานใจแต่ก็ต้องฟัง พอถึงเวลาแล้วท่านจะเจ็บปวดมากถ้าท่านไม่รู้ก่อน สมเด็จพระชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่ากายสังขารหาแก่นสารไม่ รูปขันธ์ทุกวันร่ำเริ่มคร่ำคร่า ความชรามาเยือนเตือนเสมอ โรคที่เคยหลีกหลบก็พบเจอสุดท้ายเออแตกกายตายแน่นอน นะ มันก็หลบๆอยู่ข้างในนี่แหละท่านอาตมาก็ไม่ทราบเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมันก็เจอท่านก็เป็นเป็นเยอะเป็นเยอะ เอาจีวรมาครองมันก็ดูดูดีอะท่าน มันก็ดูดี เอาดูดีดูได้กันแล้วกันแต่ท่านก็อย่าไปหลงมันนะ โอ้พระองค์นี้รูปร่างดี เออ มันมีอะไรที่อาตมาก็รังเกียจตัวเองตั้งเยอะแยะ เราก็ต้องรู้ตัวเองล่วงหน้าว่าวันเขาก็รังเกียจ นะผมตัดแล้วท่านโกนแล้วเอาทิ้งไปคนก็รังเกียจขวาดขยะทิ้ง ขน เล็บฟันหนัง ขี้ใคร มีแต่คนรังเกียจเราก็รังเกียจ นะผมผมเนี่ยเอาตีนขยุ่มนะท่านเอาตีนขยุ่ม นะขีบขีบทิ้งปะโถอยู่บนหัวเราได้รังเกียจ แล้วยี่ไปหลงมาท่าน รูปขันธ์ทุกวันร่ำเริ่มคำคร่าความชรามาเยือนเตือนเสมอโรคที่เคยหลีกหลบก็พบเจอสุดท้ายเออแตกกาย ตายแน่นอน อันภายในกายนี้ที่ไม่เห็น แท้ก็เป็นบ้านอยู่ของหมู่หนอนหนอนทางนั้นท่าน ไอ้ที่ย่อยสลายในแบคทีเรียในหนอนทางนั้น นะมีมีพยาธิสารพัดกัดชัยชร ตายแล้วบ่อนนอกในกันให้พรุนพอตายแล้วมันก็ขยายตัวเพราะมันไม่มีอะไรกำกับ จงมองเห็นความตายขาสังขาร จากชื่นบานเพราะปัญญามาเกื้อหนุนมีชีวิตมุ่งสะสมระดมบุญเก็บเป็นทุนเป็นฐานนิพพานเถิด เก็บเป็นทุนเป็นฐานนิพพานเถิดเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยหนอนทางนั้นพาหมู่หนอนมาทางนั้น เออถึงตายไปเอาอะไรปิดนะฮะไม่ฆ่าหนอนให้ตายมันก็ฟุฟะ ก็เหมือนเหมือนกันแหละท่าน คิดดังนี้แล้วไม่หลงไม่หลงแล้วเป็นไงอ้าวดำรงอยู่สบายสบายสิครับท่าน ดำรงอยู่สบายสบาย ตัดลักขนิวรณ์ถอนตัณหาฆ่ากิเลส อีนันมันก็เป็นสมุจเฉทประหารนิพพานได้เพราะพิจารณาดังนี้